เอาละวันนี้เราจะออกจากหน้าจอมาอยู่ในหนังสือกันบ้าง ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มีคนเว้ยเขียนมาบอกเราบอกว่าเฮ้ยทำไมที่เราทำโจทย์มันมีแต่เรื่องแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็กลศาสตร์วะเรื่องอื่นๆหายไปไหน เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็มานั่งดูเอ้ยมันมีแต่3เรื่องนี้จริงๆด้วย ตอนนี้ก็คือเราก็เลยอยากจะทำเรื่องอื่นบ้าง แต่ว่าโจทย์มันก็ไม่ค่อยมีด้วยแหละเรื่องอื่นๆอ่ะเพราะว่าในค่าย2มันก็จะเรียนเรื่องพวกนั้นเป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีเรื่องคลื่นเรื่องแก๊สเรื่องอะไรอีกนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งวันนี้เราก็จะทำโจทย์แก๊สกัน ซึ่งโจทย์แก๊สข้อหนึ่งที่เราหาได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ข้อสอบท้ายค่ายนะ ก็คือข้อนี้นั่นเอง ด้วยความที่ใครเรียนกับพี่เกตในกลุ่ม Facebook ก็น่าจะเห็นว่าพี่เกตอ่ะเขาให้โจทย์ข้อนี้ไว้เป็นการบ้านเว้ย แต่เขาไม่ยอมมาเฉลยเว้ยเขาให้มาแค่นี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาหาทางทำให้มันเป็นเท่านี้กัน ว่าโอเคจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเฉลยยังไงกันแน่ โอเคมา วิธีการของเราก็คือไอ้สองเส้นเนี้ยมันเป็น adiabatic ใช่ปะแปลว่ามันไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับข้างนอก ตรงนี้มี Q in เข้ามา ตรงนี้มี Q out ออกไป เพราะฉะนั้นเราจะหาทั้ง Q in Q out แล้วก็เอาเข้าสูตรประสิทธิภาพ ซึ่งน่าจะอยู่ตรง นี้ก็ได้อะนี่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  W ส่วน Q in ก็คือ1ลบ Q out ส่วน Q in basically ก็คือถ้าเรารู้ Q out Q in เราก็จะรู้ประสิทธิภาพของไอ้ตัวนี้ว่ามันเป็นเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องไปหา Q out กับ Q in ในรูปของ P1 V2 V3 V1 แล้วก็ ใช่แค่นั้นแหละ ด้วยความที่ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะพบว่าจริงๆแล้ว P ก็อยู่ไม่ได้ด้วย เพราะว่าในนี้ก็ไม่มี P เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็มาทำกันดีกว่าเอ้ยเฮ้ย เจ๋งว่ะ เครื่องมันบอกเลยว่าเราอัดได้อีก 58 นาทีอ่ะ แล้วเมมมันจะเต็มอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเรามาทำให้ข้อนี้จบก่อน 58 นาทีกันดีกว่า อือฮึก่อนอื่นเราจะมาทำ เราทำอะไรดี เราใช้สีอะไรดี เราใช้สีม่วงดีกว่า แต่สีม่วงมันเยอะแล้วอะเอาสีนี้แล้วกัน มา ก่อนอื่นเราก็จะมาตั้งสมการความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้ก่อนนะ ก็คือไอ้เส้นเนี้ยสองเส้นเนี้ยมันเป็น adiabatic ใช่ปะแปลว่า PV กำลังแกมมาของมันอะเท่ากับคงที่ แปลว่า PV กำลังแกมมาของตรงนี้ก็ต้องเท่ากับตรงนี้ เราก็จะตั้งสมการของมันออกมา ก็คือ PV ยกกำลัง อันนี้คือ P สมมุติเราให้ตรงนี้เป็น P 2แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไม่ต้องใช้อยู่แล้ว P 2 V 3กำลังแกมมาเท่ากับ ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็น P อีก P หนึ่งใช่ไหมเนี่ย โอ้โห วุ่นวายเลยทีนี้ อ่ะ P 4อ่ะ เท่ากับ P 4 V อันนี้เป็น V 1กำลังแกมมา แล้วก็อีกแท่งหนึ่งก็คือแท่งข้างล่างนี้ ก็จะเป็น P 2 V 2กำลังแกมมาเท่ากับ P 1 V 1กำลังแกมมา ตอนนี้เราได้อะไรบ้าง เราได้ V 1 V 2 V 3อันนี้ติดได้ เราติด P 1 P 4แล้วก็ P 2ถูกไหม ซึ่ง P 2ตัวเนี้ยมันน่าจะร่วมกัน เพราะฉะนั้น เราต้องหาทางกำจัด P2 P4 แล้วก็ P1 แปลว่าเราต้องตั้งสมการมาอีกอย่างน้อย 2 สมการเพื่อที่จะมาหาว่า ไอตัวแต่ละ P เป็นเท่าไหร่ ซึ่ง ยังไม่ใช่เรื่องของเราตอนนี้ เรามาทำเรื่องของเราก่อน ก็คือ เราอยากจะหา Q in กับ Q out ใช่ไหมงั้นเรามาหา Q in กันก่อนดีกว่า Q in มันดูจะง่ายกว่า เราก็ใช้กฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมนะ กฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมก็จะบอกว่าไอตัว เดลต้าไอตัว Q เท่ากับเดลต้า U บวก W ที่แก๊สทำถูกไหม ซึ่งถ้าเราดูตรงเนี้ย เราก็จะพบว่าไอตัว Q ของมันอ่ะก็คือ Q in ถูกไหม ส่วน delta U เราก็หาได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า U เท่ากับ F ส่วน 2 PV เท่ากับ F ส่วน 2 nRT อะไรพวกนี้ เท่ากับ NCV dt อะไรพวกนี้ แล้วทีนี้เรารู้ P เรารู้ V ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะมาใช้ว่า delta U ของเราอ่ะคือF ส่วน 2 PV ตรงนี้ ลบกับ F ส่วน 2 PV ตรงนี้ แล้วก็บวก W W คืออะไร W คืองานที่แก๊สทำซึ่งก็คือพื้นที่ใต้กราฟ PV ป่ะ แล้วเราก็มาแทนค่ากันเลยว่า Q in ของเราก็จะเท่ากับ delta U F ส่วน 2 ดึงออกมา ก็จะเหลือ PV ตรงนี้ ลบกับ PV ตรงนี้ ก็จะกลายเป็น P 2 V 3ลบกับ P 2 V 2ซึ่งเดี๋ยวเราก็ดึง P 2ออกมาได้ แต่ว่ายังไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย W W คืออะไร คือพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ปะ ก็คือ P 2คูณกับพื้นที่ตรงนี้ก็คือ V 3ลบ V 2โอเค โอเค ซึ่งถ้าเราจัดรูปต่ออีกนิดหน่อย เช่นเราดึง P 2ออกมา แล้วเราก็ดึง P 2ออกมาจากทั้งหมดเลย เราก็จะได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น P 2แล้วก็คูณกับทั้งหมดนี้ ก็จะเหลือแค่ F ส่วน 2 คูณกับ V 3ลบ V 2บวกกับ V 3ลบ V 2แบบนี้ ซึ่งเราก็ดึง V 3ลบ V 2ออกมาได้อีก ก็จะเป็น P 2คูณกับ V 3ลบ V 2คูณกับ F ส่วน 2บวก 1 โอเค ซึ่งใน Q in เนี่ยเราติดแค่ P 2อย่างเดียว ต่อไปเราก็น่าจะหา P 2ให้อยู่ในรูปของ P 4ก็ได้ ซึ่งไม่น่ามีประโยชน์อะไร แต่ว่าเดี๋ยวเราลองตั้งสมการเพิ่มก่อนเพื่อดูว่ามีอะไรที่จะกำจัดกันได้บ้าง เพราะตอนนี้เรายังตั้งสมการไม่หมดที่ตั้งได้ เราหา Q out กันดีกว่า ซึ่ง Q out ดูแล้วน่าจะหาง่าย เพราะว่าถ้าเราดูพื้นที่ใต้กราฟตรงเนี้ยมันไม่มีป่ะ แปลว่า W มันเป็น0แปลว่าเหมือนกล่องมันอยู่นิ่งๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ มันไม่มีการเหมือนลูกสูบมันอยู่นิ่งๆ มันไม่มีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนไปไหนเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าใช้รอหนึ่งอีกรอบ Q ก็เท่ากับ delta U บวก W ก็จะได้ว่า Q out อ่ะ ก็จะเท่ากับ delta U เลย เพราะว่าตัวบวก W อ่ะ W เราเป็น0ป่ะ เพราะว่า W เราคือ PV ป่ะ แล้ว PV มันไม่มี ซึ่ง delta U ก็จะหาได้เลยจาก U ตอนหลังลบ U ตอนแรก ซึ่งตอนหลังก็คือไอ้นี่ลบอันนี้ ก็แทนค่าเหมือนเดิม ก็จะเป็น F ส่วน 2 PV ก็คือ P1 V1 ลบกับ P4 V1 ซึ่งจริงๆก็ดึง V1 ออกมาได้ โอเค เรามา recap กันดีกว่า ตอนนี้ เอ้ย ทำไมมันเลื่อน โอเค ตอนนี้เราได้สมการที่มี ตัวเราอยากได้นี้ อันเนี้ยเรามาดูนี่นะ เราอยากได้ v1 v2 v3 แล้วก็แกมมา ซึ่งแกมมาเนี่ย เดี๋ยวเราหาจาก F ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันจะมีความสัมพันธ์ที่ว่าแกมมาเท่ากับ CP ส่วน CV แล้วก็ CV เท่ากับ เอ้ย CP เท่ากับ CV บวก R แล้วเดี๋ยวก็จะ CV เป็น F ส่วน 2R แปลว่าเราจะโยงแกมมากับ F ได้ง่ายๆ แล้วช่างมันไป ต่อไปเราจะเหลือ P4 P1 P4 P2 ที่ยังเป็นปัญหา แล้วเราก็มี P2 อยู่ตรงนี้ เรามี P1 P4 อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือ เราจะเอาตัว P1 กับ P4 เนี่ยนะ ย้ายข้างตรงนี้เว้ย เพราะว่า P1 อ่ะมันเขียนในรูป P2 ได้ P4 มันก็เขียนในรูป P2 ได้ แล้วเราก็มี P2 อยู่ตรงนี้ เราจะเอาทุกอย่างมาเขียนในรูปของ P2 เสร็จแล้วพอเราทำแบบนั้นเสร็จเราก็จะย้าย ไม่ เราจะเอา2ตัวนี้มาหารกันอยู่แล้วถูกไหม เพราะว่าอย่างนั้นอ่ะเราก็จะดึง P2 ออกมาได้ เพราะ P2 ไม่ได้ยกกำลังอะไรเลยถูกไหม แล้วเราก็หวังว่า2ตัวเนี้ย P2 มันจะตัดกันเอง แล้วพอมันตัดกันเองมันก็จะเหลือแค่ตัว V กับตัว F ที่เราทำเป็นแกมมาที่หลังได้ เพราะฉะนั้นเรามาทำแบบนั้นกันดีกว่า ก่อนอื่นเราก็เปลี่ยนสีปากกาสักหน่อยเพื่อความสวยงาม เรามาย้ายข้างตรงนี้กัน ก็จะได้ว่า อันนี้มันเห็นใช่ไหมโอเคมันเห็น P1 เท่ากับย้ายอันนี้มาก็จะเป็น P2 คูณกับ V2 ส่วน V1 กำลังแกมมา แล้วก็ P4 เท่ากับ P2 คูณกับ V3 ส่วน V4 กำลังแกมมา เห็นไหมหน้าตามันดูคล้ายๆนี้ละ ซึ่งก็ถือเป็น ตัวเลือกที่ดี เราแทนค่ากัน ใช้สีอะไรดี สีฟ้าดีกว่า มันก็จะได้ว่า P1 ก็คืออันนี้ ลบกับ P4 อือฮึซึ่งเดี๋ยว v 2เราจะดึงออกมาได้ แล้วพอ p 2เราดึงออกมาปุ๊บ มันก็จะเหลือตัว v 2 v 1 v 3 v 4อยู่ในนี้ ซึ่งก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดี เดี๋ยวจัดรูปนิดหน่อยก็อาจจะตรงกับคำตอบ เพราะฉะนั้นต่อไปเรามาวุ่นวายกับไอตัวแกมมากันดีกว่า ด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เรามี f ใช่ไหม แต่เราอยากได้แกมมา งั้นเราก็จะต้องค่อยๆไล่ไปว่าแกมมาเท่ากับ cp ส่วน cv cp ก็คือ cv บวก r ส่วน cv ก็คือ 1 บวก r ส่วน cv แล้วก็ cv เท่ากับ f ส่วน 2r ใช่ปะเพราะฉะนั้นแกมมาก็จะเท่ากับ 1 บวก r ส่วน f ส่วน 2r ก็คือ f ส่วน 2r ตัดตัด ก็จะได้ว่าเท่ากับ 1 บวก 2 ส่วน f เพราะฉะนั้นเราก็จะหาแกมมาได้ โดยการที่เราจะย้ายข้าง ย้ายอะไรยังไงดี ย้าย 1 ไปลบฝั่งนู้น ก็จะได้ว่า 2 ส่วน f อะย้าย 1 ไปลบนะ ก็จะได้ 2 ส่วน f เท่ากับแกมมาลบ 1 แล้วเราก็ย้าย f ขึ้นไป ก็จะได้ว่า f เท่ากับย้ายไอ้แกมมาลบ 1 เท่ากับ 2 ส่วน f ย้าย f ขึ้นไปก็จะได้เป็น 2 ส่วนแกมมาลบ 1 โอเค ต่อไปเราก็จะเอาทุกอย่างแทนค่าแล้วก็หารกัน ดีไหมสุดท้ายละ สุดท้ายละ สุดท้ายแล้ว มันโคตรจะไม่ถนัดเลยว่ะ มี iPad วางถ่ายอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ต้องเขียนอ้อมเอื้อมมือไปทำ โอเค มาทำงานกัน อีต้าเท่ากับ 1 ลบ Q out ส่วน Q in เท่ากับ 1 ลบ Q out ส่วน Q in Q out คืออันนี้ Q in คืออันนี้ ทำเลย P 2ดึงออกมา V 1ดึงออกมา ตัวนี้เหลือแค่ไอ้ก้อนนี้กำลังแกมมาด้วย ลบ V 3ส่วน V 4กำลังแกมมา กำลังแกมมาแล้วก็ แล้วอะไรอีก แล้วก็ Q in Q in คือก้อนนี้ โอเค เราแทนค่าทุกอย่างเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็แค่เอา f ที่มีแกมมาอยู่มาใส่ไว้ในที่ที่จะเป็น f แล้ว p2 เราก็ตัดกัน ซึ่งถือเป็นสัญญาณดีที่ p2 เราจะตัดกันนะ แล้วไงต่อวะ โอ้โห มันยังดูห่างไกลกับรูปคำตอบที่เขาต้องการมากเลยนะเนี่ย เรามาคิดกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงดี เดี๋ยวดิ เขาไม่มี v4 เหรอ อ๋อ เพราะ v4 ก็เท่ากับ v1 ใช่ป่ะ เออว่ะ จริงด้วย v4 กับ v1 มันคืออันเดียวกัน โอเค งั้นเราเปลี่ยน v4 ตรงนี้เป็น v1 เลยก็ได้ เพราะว่ามันเท่ากันแบบเท่ากันอะ กายไหน ตอนนี้เราขอใช้ญาณ จิตกันนะ เพื่อเราดูว่าเราควรจะทำอะไรดี ตัวนี้เรา v3 ลบ v2 ถ้าเราย้าย v1 เราหาร v1 ทั้งบนทั้งล่างได้ ก็จะเป็น v3 ส่วน v1 ลบ v2 ส่วน v1 ก็จะคล้ายๆไอ้ตัวนี้ แล้วตัวนี้เป็น v3 ส่วน v1 ลบ v2 ส่วน v1 กำลังแกมมา เหมือนว่าเราอาจจะต้องคูณติดลบเข้าไปในทั้งบนนี้ สักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรามาแทน f ในแกมมาเข้าไปก่อนดีกว่า แล้วดูว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง เราได้ว่า f เท่ากับ2ส่วนแกมมาบวก1ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะ f ส่วน2อ่ะก็จะเป็น1ส่วนแกมมาลบ1โอ้ย โคตรจะไม่ถนัดเลยว่ะ โอ้ย ต่อไปทำใน iPad ดีแล้วเนาะ <laughs> อย่ามาหาทำในกระดาษเลย หรือไม่งั้นก็ต้องมีวิธีการตั้งกล้องอื่นที่ดีกว่านี้ แต่ถ้าจะไปตั้งจากฝั่งนู้นอ่ะ มันก็ไม่ได้อีก เพราะมันอ่านไม่รู้เรื่องถูกปะ โอเค โอเค มา ไม่บ่น f ส่วน2คืออะไรนะ 1ส่วนแกมมาลบ1 v 1เดี๋ยวเราเอา v 1ย้ายไปหารข้างล่างเลยก็ได้ แล้วมันก็จะเหลือไอ้วงเล็บบ้าเมื่อกี้นี้ แล้วมันก็จะเหลือ f ส่วน2เหมือนเดิมก็คือแกมมาลบ1แต่ว่าบวก1อยู่ แล้วก็คูณกับไอ้วงเล็บบ้านี่ ซึ่งไอ้วงเล็บบ้าเนี่ยเหมือนเฉลยเรียบร้อยละ แต่ไอ้วงเล็บบ้าเนี่ยถ้าคูณติดลบอะจะเหมือนเฉลย เพราะฉะนั้นเรามาแก้2อันนี้กันว่า มีอะไรดีขึ้นมา ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย1ส่วนแกมมาลบ1กับ1ส่วนแกมมาลบ1บวก1ถ้าเราคูณแกมมาลบ1เข้าไปตรงนี้ แล้วเราเอาแกมมาลบ1ตบขึ้นไป เราอาจจะได้อะไรบางอย่างก็ได้ ลองดูกัน เดี๋ยวดิ โอ๊ย ไม่ถนัด 1ส่วนแกมมาลบ1เหมือนเดิม1บวก เอาแกมมาลบ1ขึ้นไปคูณก็จะกลายเป็นแกมมาลบ1ทั้งหมดส่วนด้วย แกมมาลบ1ซึ่งก็สังเกตว่าแกมมาลบ1 2ตัวนี้มันก็จะตัดกันเพราะฉะนั้นตัวนี้1ลบ1ก็จะตัดกันอีกอยู่ดี ก็กลายเป็น0ก็จะเหลือแค่1ส่วนแกมมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตรงเฉลยเกือบทั้งหมดแล้วเหลือแค่ติดลบตัวเดียวที่ยังไม่ตรงเฉลยซึ่งเราน่าจะตั้งตรงนี้ผิดเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเราลอกให้หมดก่อนแล้วกัน เท่ากับ ตัวข้างล่างทั้งหมดนี้นะเหลือแค่1ส่วนแกมมาตัวเดียวแล้วก็วงเล็บข้างล่างที่ยังเหมือนเดิม v 3ส่วน v 1แล้วก็ข้างบนเป็น v 2ส่วน v 1ลบ v 3ส่วน v 1ว่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันว่าตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันเกิดจาก Q out ใช่ปะซึ่ง Q out เราคือตรงนี้ใช่ปะ Q out เราคือ delta U บวก W ซึ่ง W เราเป็น0 delta U เราคือ PV ตอนหลังลบ PV ตอนแรก ซึ่ง PV ตอนหลังมันก็คือ ตัวนี้กับตัวนี้ เดี๋ยวนะ แก๊สเรามันเดินทางตามไหนนะ PV P1 V1 กับ P4 V1 P1 ลบ P4 อ๋อเรารู้ละ ตรงนี้มันเป็น P1 ลบ P4 ใช่ป่ะแล้วจากรูปเนี้ยเราก็จะเห็นอยู่ว่า P1 มันอยู่ตรงเนี้ย P4 มันอยู่ตรงเนี้ยแปลว่าตอนเนี้ย Q out เราอะเครื่องหมายเป็นติดลบเว้ยแล้วพอเครื่องหมายเราเป็นติดลบอะเราจะเอาไปแทนค่าในเนี้ยไม่เดี๋ยวก่อนเครื่องหมายติดลบอะมันหมายความว่าความร้อนตรงนั้นอะสูญเสียออกจากระบบถูกไหมมันก็เลยเป็นลบ แต่ทีนี้เราอยากจะเอาไปคิดเพราะฉะนั้นอะเราก็เลยต้องเอาแค่ขนาดมันไปคิดเพราะว่าสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่ผ่านการคิดมาแล้วอะเดี๋ยวอยู่ไหนวะ หน้าไหนวะไม่น่าจะเลยละเดี๋ยวนะ นี่หน้านี้มันมาจากการที่ว่าเอต้าเท่ากับที่ได้ส่วนที่ให้แล้วที่ได้อะมันคือ W ส่วนที่ให้ก็คือ QH หรือว่าในของเราก็คือ Q ที่เราใส่เข้าไป Q in ถูกไหมแล้ว W อ่ะมันคือ Q ที่ เดี๋ยวนะ QH มันคือที่ให้คือ Q in ใช่ไหม Q in ลบ Q out อ่ะ Q out ก็คือ Q ที่แบบมันเกินออกมาที่เราไม่ได้เอาไปใช้ทำงานอ่ะ พอเราเอาไอ้นี่มาหารกันอ่ะ ก็จะกลายเป็น 1 ลบ Q out ส่วน Q in ซึ่ง Q out ส่วน Q in อ่ะมันเป็นขนาดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเครื่องหมายลบเราอ่ะใช้ไปตั้งแต่การระบุว่าอันไหนคือ Q in อันไหนคือ Q out แล้วถูกปะ เพราะฉะนั้นว่าถ้าเราเอาตัวเดิมที่เราคำนวณได้แบบเนี้ยไปแทนค่าเลยอะคำตอบไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะติดลบเว้ย แล้วมันก็จะไม่เป็นไปตามนิยามของสูตรที่เราคิดมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ค่าบวกในการแทนค่าลงไปตรงนี้นะ โอเค ไม่มีอะไร นึกว่าผิดอะไรใหญ่หลวง ตกใจหมด เพราะว่าลงปากกาไปแล้วด้วย <laughs> โอเค เรามาใส่ช่องทุกอย่างแล้วก็ปิดคลิปนี้กันดีกว่า เพราะว่า เครื่องมันบอกว่าเราอัดได้แค่ 58 นาที 46 วิ แล้วเราอัดมา 18 นาที 46 วิแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องไปลบคลิปเก่าๆ เพื่อที่เราจะได้อัดคลิปใหม่เพิ่ม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลับกันเพื่อให้เป็นบวก เฮ้ย เบี้ยว เบี้ยวสัตว์เลย กลับกัน เพื่อ เป็นบวก ก็จะได้ว่าเป็น v 3ส่วน v 1ส่วนด้วยตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ v 3ส่วน v 1ตรงนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็ โอเค แล้วตรงนี้เราก็แทนค่าเข้าไป แล้วคำตอบสุดท้ายเราก็ตรงกับเฉลยสักทีในที่สุด ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก เอาล่ะ เอ้ย อย่าหาทำนะถ่ายแบบในสมุดแบบเนี้ย โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการอะลูลู